สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านผู้หญิงต้องแกร่งนะคะ Welcome my channel อันนี้นะคะ อันนี้ทางทางไปสวนทุ่งห้วยแง่นะคะ ทางไปไปไปสวนของของที่ครอบครัวเราเนาะ อ่ะแล้วก็จะไป อ่างเก็บน้ำแม่หนึ่งด้วยนะคะ ทุกคนนี่นี่คือทาง ทางเข้ามาเลยค่ะ อันนี้บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ มาคนเดียว <laughs> มาคนเดียวเลยนะคะ ปกติพี่สาวบอกจะไม่ให้มาคนเดียวนะคะ ส่วนมากพี่สาวก็เอาคนไปด้วยนะคะ แต่วันนี้มาคนเดียวนะคะ จะมาเก็บบรรยากาศให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ได้รับชมนะคะ นี่ค่ะเนาะ ทุกคนค่ะจะบอกว่ามันมีความสุขมากๆเลยนะคะ หนูกลับมาค่ะแบบ เอออย่างเมื่อวานมาถึงนะหนูก็หิวข้าวใช่ไหม หิวแล้วหนูกินเออมันมัน มันก็รู้สึกขย้อนนิดนึงเนาะแต่ว่ามันไม่เป็นไรนะคะ มันไม่ถึงกับว่าต้องอ้วกออกมาเนาะ เออ ก็รู้สึกดีอ่ะมันเป็นที่ว่า เราอาจจะอยู่กับความเครียดเนาะสะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่พอเรามาอยู่บ้านเหมือนเราผ่อนคลายทางด้านจิตใจไหม เออมันก็เลยรู้สึกว่ามันดีนะคะนี่นี่นี่ทางนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ทุกคนสวยมากเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงช่วงหน้าฝนนะคะ แล้วก็ต้นไม้ก็กำลังสีเขียวๆเนาะขึ้นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก่อนนี่เป็นทางลูกรังนะคะ เส้นนี้นะ แล้วพอมีอ่างเก็บน้ำแม่นึงนะคะเขาก็ทำทางนะลาดยางเข้ามานะคะ แล้วก็ ด้านข้างนะคะ สองข้างทางก็จะมีบ้านเรือนนะคะ มาปลูกแล้วเนาะ มาปลูกมาอาศัยอยู่นะคะ ทุกคนก็ไฟฟ้าก็เข้าถึงเนาะก็ของง่ายขึ้นนะคะ แต่ก่อนนี่เป็นไม่เป็นทางลูกรังเข้าป่านะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปนั่งไลฟ์สดที่ที่ อ่าห้างเนาะห้างนะเถียงนานะคะ ทางเหนือจะ เรียกเถียงนาว่าห้างนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มบ้านมีเยอะขึ้นนะคะ ทั้งสองข้างทางนะคะ เดี๋ยวอีกแน่หน่อยไม่แน่นะ อนาคตนะคะ ยังอายุยืนยาวนะคะ มีตังค์สักก้อนหนึ่งนะคะ ทุกคน ก็อยากจะไอ้นี่เหมือนกันนะคะ ก็อยากจะมา ปลูกบ้านนะคะ อยู่ในสวนห้วยแง่นะคะ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวจะแพนกล้องไปนะคะ นี่มีทุ่งนานะคะ นู่นค่ะ สวยไหมคะ อ่างเก็บน้ำแม่นึงนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ สวยงามเนาะ สวยงามมากๆนะคะ ทุกคน นี่แพนกล้องมานี่ สวนหนูจะอยู่ตรงไหนเนี่ยจำไม่ค่อยได้นะคะ ทุกคนจะอยู่ตรงทางโค้งพอดีเลยมั้งคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ โอ้ยดินถล่มด้วยนะคะ ทุกคนน่ากลัวเหมือนกันนะ ลืมเปลี่ยนเกียร์นะคะทุกคน ไม่ได้เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์ก่อน อันนี้เขาน่าจะมาซ่อมทางนะคะ เหมือนว่าทางมันทรุดเนาะไหลทางมันทรุดนะคะ ก็น่าจะมีการซ่อมแซมนะคะ อันนี้มันจะรอบเลยนะคะ ทุกคนมันจะรอบเลยนะ โอเคก่อน นี่สวยงามนะคะ นู่นนะเขียนอ่างเก็บน้ำอยู่ข้างบนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปยาวๆนะคะ คลิปยาวๆ ไม่แน่ใจใกล้ถึงสวนตัวเองหรือยังนะคะ ทุกคน อ๋อ นี่นี่นี่ใกล้แล้วนะคะ นั่นนั่นนั่นตัวอะไรตัวอะไร ดิงดังดิงดังนะคะ นี่เลยถึงสวนแล้วนะคะ ทุกคน ถึงสวนบ้านหนูแล้วนะคะ ของของครอบครัวนะ นี่ นี่เลย ก็พาทุกคนนะคะมาถึงสวนทุ่งห้วยแง่นะคะทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รวบผมล้างหน้าแปรงฟัน <laughs> แล้วก็ขับรถมาสวนเนี่ยค่ะ อันนี้สวนสวนของที่บ้าน อันนี้เป็น โครงการสร้างป่าสร้างรายได้นะของของพระเทพเนาะให้ที่บ้านนะคะ เบาพูดอยู่ปากซอยมั้ง <laughs>